คนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mintlalita88 หรือช่อง Minecraft Infinity ค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านการ์ตูนเรื่องเหล่าวายร้ายที่ฉันเลี้ยงดูมาอย่างดีตอนที่ ห้าสิบเอ็ด แล้ว ต่อจากตอนที่ ห้าสิบ เมื่อกี้นะคะ ตอนนี้ก็คือเข้มข้นมากค่ะทุกคนมาดูกันว่า ใช่มาช่าหรือเปล่า ที่มาจัดการอสูรให้กับคุณครูฮันนา ไปชมกันเลย เฮ้ย อะอุบัติเหตุ ไอ้ มาช่าเป็นอะไรหรือเปล่า ว่าแล้วเชียว ดีใจที่ได้เจอกันอีกที่นี่นะครับคุณครู เธอ เธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง นั่นผมก็อยากจะถามคุณครูเหมือนกันครับ ไม่ได้บาดเจ็บตรงไหนใช่ไหมครับ ครูไม่เป็นไร เธอนั่นแหละมาทำอะไรในที่อันตรายแบบนี้ เธอไม่ได้อยู่อย่างคนธรรมดาหรอกเหรอ ทำไมถึง เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังครับ มาช่า เธอไม่ควรมาอยู่ในที่แบบนี้ เธอน่ะ ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ครับ เจอสัตว์อสูรแล้ว แต่เหมือนจะมีคนจัดการไปแล้วนะครับ ก่อนอื่นเราออกไปจากที่นี่กันก่อนเถอะครับ ถ้าถูกจับได้เขาจะเดือดร้อนงั้นเหรอ เจ้าไก่ พระเจ้าช่วย เราต้องยืมหลังของเจ้าไก่กันนะครับ เพราะมีกันสองคนก็เลยไปด้วยเวทมนต์ไม่ได้ ตรงนั้นมีอะไรบางอย่าง จะให้ขึ้นหลังเจ้าไก่บินไปเนี่ยนะ อ้า จับแน่นๆนะครับ เดี๋ยวตก <laughs> เธออธิบายให้ครูฟังดีๆเลยนะ คุณครูไปอยู่ที่นั่นได้ยังไงกันครับ เอาน้ำมนต์ไปส่งให้คนขุดแร่เหรอ ดูเหมือนเธอจะรู้อะไรเยอะเลยนี่ มาชา ผมเริ่มจับตามองมาตั้งแต่ที่วิหารเริ่มรวบรวมคนขุดแร่แล้วล่ะครับ นี่ใช่มาชาที่ฉันรู้จักจริงๆเหรอ รู้สึกไม่คุ้นยังไงก็ไม่รู้ หอคอยเวทมนต์สั่งเธอมางั้นเหรอ ก็น่ะ เอาเป็นว่า ครึ่งหนึ่งก็แบบนั้นแหละครับ ทำไมพวกเขาถึงต้องสั่งให้เธอทำเรื่องอันตรายแบบนั้นด้วย ก็คงเพราะผมเก่งพอละมั้งครับ นายรู้ตัวใช่ไหมว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ คุณครูครับ ผมอยู่ทางเหนือซึ่งติดกับทะเลทรายมาหกปีนะครับ คนที่รู้เรื่องที่นี่ดีเท่าผมมีไม่กี่คนหรอก โดยเฉพาะเรื่องสัตว์อสูรน่ะ ผมเหมาะสมที่สุดในการทำภารกิจครั้งนี้ แล้วมันเป็นสิ่งที่ผมอยากทำด้วยครับ ทำไมล่ะ ต้องมีเหตุผลด้วยเหรอครับ ก็เพราะผมทำได้ไง ก็แค่นั้นแหละ เคยลองใช้พลังของแร่นั่นดูหรือยัง ตามเนื้อหาในนิยายบอกไว้ว่าคนที่ใช้พลังของแร่คาราเทียจะมีอาการเสพติดพลังนั้น ไม่ใช่แค่เพียงเพราะพลังอันแข็งแกร่งเท่านั้น แต่จะเริ่มกระหายในพลังอสูรเหมือนกับยาเสพติด แล้วทั้งร่างกายและจิตใจก็จะค่อยๆพังทลายลงไป และในที่สุดก็จะเสียสติในไม่ช้า ไม่เคยครับ ต่อให้ไม่มีของพักพันนั้น ผมก็แข็งแกร่งอยู่แล้ว แร่ทั้งหมดจะถูกส่งไปให้หอคอยเวทมนต์ครับ ห้ามใช้พลังของแร่โดยเด็ดขาดเลยนะ มันเป็นอันตรายมาก มันจะทำให้เรารู้สึก และทำให้ในหัวเกิดความหม่นหมอง แม้แต่หอคอยเวทมนต์ก็ยังมืดแปดด้านในการวิจัยเจ้านี่ด้วยซ้ำ ทางวิหารรู้ไปถึงขั้นไหนแล้วครับ ไม่ใช่วิหารหรอก อีกแล้ว ไม่ว่าเรื่องอะไร ฉันก็ต้องอยู่ในสภาพน้ำท่วมปากแบบนี้ตลอด เช่นพวกอภินิหารจากพระเจ้าอะไรแบบนั้นหรอครับ มีบางเรื่องที่ครูที่ครูเท่านั้นที่รู้ได้ อืม ประมาณนั้นแหละ ไม่ใช่อภินิหารจากพระเจ้าหรอก ฉันอ่านนิยายมาต่างหาก เหมือนครูจะรู้อะไรบางอย่าง แต่เธอไม่อยากเปิดเผยออกมาหมด คราวนี้มันเกิดเส้นแบ่งที่เรียกว่าวิหารกับหอคอยเวทมนต์แล้วสินะ กลับไปเถอะครับคุณครู เธอเองก็เหมือนกัน คุณครูเองก็รู้นี่ครับว่าฝืนความดื้อด้านของผมไม่ได้หรอก ถ้าเธอจะทำตัวเหมือนตอนเด็กสิบขวบ ครูเองก็ไม่มีทางเลือกนอกจากจะปฏิบัติกับเธอเหมือนตอนเธอสิบขวบนะ ครูไม่ยอมไปโดยทิ้งเธอไว้ที่นี่แน่ เสียเวลาเปล่าครับ เดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะแข็งแกร่งกว่ากัน ต่อให้เกิดสงครามที่นี่แบบในนิยายฉันก็ไม่ได้สนอะไรด้วยซ้ำ ตราบใดที่เด็กของฉันไม่ได้อยู่ที่นี่น่ะ พวกเขาคือเด็กๆที่ฉันเลี้ยงขึ้นมาให้เป็นคนดีให้ต่างจากในต้นฉบับ เพราะงั้นถ้าที่นี่ต้องเป็นเหมือนในต้นฉบับจะปล่อยให้เขาเป็นวายร้ายที่แปดเปื้อนพลังอสูรไม่ได้เด็ดขาด ครูไม่มีวันปล่อยให้เป็นแบบนั้นเด็ดขาด ต่อให้มีคนเดียวที่กลายเป็นแบบนั้น ฉันก็ทนดูไม่ได้ ต่อให้ต้องตายจนดิ้นดินกลบหน้าก็ตาม เอาล่ะทุกคน คุณครูฮันนาจะหยุดมาช่าได้ไหม ไปรับชมกันตอนที่ ห้าสิบสอง เลยค่ะ เข้มข้นมากค่ะตอนนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ไปเจอกันตอนที่ ห้าสิบสอง ค่ะ บ๊ายบาย